มันคือแคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุด รับประกันโดย Harvard University ค่ะยูลูกชิ้นปลานะคะ หลายคนก็ชอบคิดว่า เอ๊ะยูลูกชิ้นปลาเนี่ยมาจากไหน จริง ๆ แล้วยูลูกชิ้นปลาค่ะ ก็มาจากลูกชิ้นปลาเยาวราช ส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลาเนี่ยมันน่าจะทำอะไรที่มันมี value มากกว่านี้ เพราะว่าเราทราบมาว่าในก้างปลาเนี่ยหรือว่าในส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลาไม่ว่าจะเป็นในส่วนเนื้อปลาส่วนต่างๆเนี่ยมันก็มีโปรตีน แล้วมันก็มีแคลเซียม หลังจากที่เราวิจัยแล้วก็ยื่นกับทาง NIA อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ทราบทางหอการค้าเองเนี่ยได้มีการสนับสนุนให้กับคนทำนวัตกรรม เขาบอกมัน Amazing มากเลยยูมันมีสารที่ชื่อ MCHC มันคือแคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุด รับประกันโดย Harvard University
เราได้รางวัลสุดยอดนวัตกรรมของโลกมาเนี่ยค่ะ ในเรื่องของการดูดซึมเป็นฟอร์มที่ดูดซึมดีที่สุด
ถ้าเกิดคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ เราสามารถที่จะช่วยได้เลยตรงนี้ นี่คือจุดแตกต่างนะคะ นวัตกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คู่แข่งเราไม่มีหรือว่าในท้องตลาดไม่มี เพราะคำว่านวัตกรรมคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน